ซื้อ Galaxy S22 Ultra มาติดกระจกอะไรดี วันนี้นะคะอุ้มหอบมาให้ดูกันเพียบเลยจากทางโฟกัสนะ มีทั้งตัวกระจกนะคะที่เป็น 3D UV แบบใสเต็มจอนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ยังไม่เคยเล่าเลยคือ Iron Ring นะคะ ก็คือแหวนกันรอยเลนส์กล้อง และเดี๋ยวตอนท้ายนะคะ อุ้มเอาตัวนี้ให้ดูนิดนึงเป็นตัว Full Frame นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Ultra Slim นะ บางเฉียบเลยของตัว Galaxy S22 กับ S22 Plus ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนค่ะ กับตัวกระจก 3D UV แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยมากๆค่ะ มีทั้งน้ำผ้าแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้เป็นที่ติดฝุ่นออกมาเนาะ อันนี้เป็น protective sticker นะคะ ก็แนะนำว่าให้เอามาติดตามพวกรูต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เขามีฟิล์มด้านหลังมาให้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะใช้ฟิล์มด้านหลังติดด้านหลังตัวเครื่องได้เลย อันนี้เป็นตัวน้ำยานะคะ ตัวน้ำยาเดี๋ยวเรามาใช้งานกัน มีผ้านะคะมาให้ แล้วก็ไฮไลท์ของเราแน่นอนต้องเป็นนี่เลย กระจกที่เป็น 3D UV นะคะ ข้อดีมากๆของตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะ มันใสใช่ไหมมันใสกว่าตัวฟิล์มอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญตัวกระจกนะมันจะมีความแข็งแรงมากกว่าเวลาติดเข้าไปที่หน้าจอของเรานะคะ มันก็จะเหมือนแบบเสริมป้องกันให้หน้าจอของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวระหว่างที่อุ้มติดตั้งเนี่ยจะขอไปแบบเร็วที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเคยสอนไปหลายคลิปแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวจะมาโฟกัสบางจุดละกันที่อยากจะแนะนำไปติดกันเลย ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะทำความสะอาดหน้าจอกันก่อนค่ะ โดยใช้ผ้าแอลกอฮอล์นะ แล้วก็เอาผ้านี้เช็ดนะคะ เสร็จแล้วเราใช้ protective sticker อันนี้ ในการติดตาม รูต่างๆ นี่นะคะน้ำยา แกะเบอร์1ออกนะคะตรงนี้ ปล่อยน้ำยาวิ่งนะคะ ปล่อยน้ำยาวิ่งแป๊บหนึ่ง เสร็จสิ้นขั้นตอนที่1ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการ ฉายแสง UV นะอันนี้นะคะอุ้มแนะนำว่าให้เอาตัวเป็นกระดาษหรืออะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าตัวซองผ้าแอลกอฮอล์ก็ได้มาวางไว้บริเวณตำแหน่งที่เป็นจุดของที่สแกนลายนิ้วมือก่อนนะ อุ้ยวางไว้แป๊บหนึ่ง วางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องฉายแสง UV ได้เลย ส่วนละประมาณ 15 วิค่ะ แล้วก็มาตรงกลางนะคะ อีก 15 วิไป โอเค แล้วก็มาตรงด้านท้ายนะคะ15วิเช่นกันไป โอเค เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้เรานะเช็คว่ามันมีกาวตรงไหนที่เยิ้มออกมาหรือเปล่านะคะ น้ำยาตรงไหนเยิ้มหรือเปล่า ถ้าเยิ้มให้เราทำการเช็ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะใช้นิ้วกดนะคะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออกนะ เอากระดาษนี้ออกได้เลย แล้วก็เรานะคะจะเอานิ้วเข้าไปกดในตำแหน่งนะที่เป็นที่สแกนลายนิ้วมือนะคะ ให้แน่นที่สุดเลยอย่างเงี้ยเอานิ้วเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเอาไว้ที่สแกนลายนิ้วมือให้แน่นที่สุดเลยนะคะ ลงบริเวณที่สแกนลายนิ้วมือ ฮึบเนี่ยข้างล่างข้างใต้มันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือกดเอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้วิธีใครวิธีมันนะ <laughs> แล้วแต่ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะฉายแสงนะคะ ในแต่ละตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณจุดละ 1-2 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเราจะดึงเอาสติกเกอร์นะคะ ที่เราติดไว้ตอนแรกออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสแกนลายนิ้วมือกันนะคะ เข้ามานะคะ Add Fingerprint เลย Continue อันนี้ก็ใส่พินอะไรไปก็ได้นะผมใส่ไปก่อน 0 0 0 โอเค ทีนี้นะคะ เราจะทำการสแกนนิ้วกันใหม่เลยนะ ถ้าใครเคยสแกนไว้แล้วก็ลบออกให้หมดนะคะ แล้วก็เริ่มสแกนใหม่เลย เห็นไหมว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถสแกนนิ้วนะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนนี้โอ้โหลำบากเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีนี้สะดวกสบายค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มจะสาธิตให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง เห็นไหมให้ดูทีนะปึ๊บ เข้าได้เลยง่ายๆแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเทสสแกนลายนิ้วมือเนี่ยให้ดูแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าปีนี้ติดง่ายกว่าทุกปีที่ผ่านมา เขาเนี่ยคำนวณทางโฟกัสนะคะคำนวณน้ำยาออกมาได้พอดิบพอดี สังเกตดูว่าทุกๆมุมนะคะ อุ้มเนี่ยไม่มีส่วนไหนที่ล้นออกมาเลย แต่ว่าแนะนำเทคนิคนิดนึงค่ะว่าปกติเนี่ยมือถือของเราเนี่ยตัว S22 Ultra มันจะเอียงทางซ้ายอยู่แบบนี้ แล้วก็เอียงลงอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาอะไรมาลองนะที่บริเวณด้านท้ายของเขาแล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ ลองเอาไว้เพื่อให้มันระนาบ พออยู่ในลักษณะของระนาบ พอเราเทน้ำยานะคะ มันก็จะติดง่ายขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ สแกนลายนิ้วมือก็คือกดเอาไว้นะ ระหว่างเหมือนที่อุ้มทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ติดเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกที่รู้สึกเลยค่ะ มันช่วยขับเนี่ยให้หน้าจอเนี่ยใสกว่าเดิม อันนี้บอกเลยนะว่ามันใสกว่าเดิมแล้วมันก็ดู สีสันเนี่ยคมชัดกว่าเดิมอันนี้อุ้มชอบนะคะ อย่างที่2เลยก็คือตัวกระจกเนี่ยบางนะ ถึงจะเป็นกระจกตัว 9H เองก็ตามนะคะ แต่ว่าทำออกมาได้บางแล้วก็เข้าพอดีกับทุกๆมุมนะคะ ทุกๆขอบเนี่ยพอดิบพอดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่ชอบนะตัวกระจกที่แบบไม่หนามากนะแล้วก็ติดได้ง่าย ตัวนี้แหละคือเหมาะกับคุณมากๆ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มมาลองเขียนหน้าจอให้ดูนิดนึงละกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเขียนเลยฟึบ โอเค ความรู้สึกนะคะก็คือเขียนได้ลื่นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะลื่นไปนิดนึงนะสำหรับการใช้งานในช่วงแรกๆที่เราอาจจะยังไม่ชินนะคะ แต่ว่าพอเขียนไปเขียนมาจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเขียนดี มันเขียนสบายดีนะคะ แต่ว่าความรู้สึกในการที่รู้สึกว่าเป็นกระดาษเนี่ยมันอาจจะลดลงไปนิดนึงนะสำหรับอันนี้สำหรับอุ้มนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยเมื่อกี้เนี่ยพูดเรื่องของสีสันไปแล้ว ทีนี้ไปดูเรื่องของสมมติเวลาคุณเล่น Facebook นะคะ เวลาคุณไถไปไถมานะ ประสิทธิภาพของการใช้งานนะคะ refresh rate ที่สูงๆเนี่ยมันยังอยู่ครบถ้วนนะ เพราะว่าตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นกระจกใสแบบใสจริงๆนะสำหรับปีนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่เทสกันไปนะคะ ว่าสแกนลายนิ้วมือเนี่ยง่ายจริงๆ แล้วก็แทบไม่ต้องออกแรงเลยเนาะก็แค่จิ้มอย่างนี้แล้วก็เข้าได้เลยสำหรับการสแกนลายนิ้วมือค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกาว UV คุณภาพสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแกะออกมาก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยมันจะทิ้งคราบนะคะ กระจกจากบางค่ายนี่แกะยากมากๆนะคะ บอกก่อนเลย แต่ว่าตัวนี้สามารถจะลอกออกมาได้เลยนะ แต่ว่าไม่แนะนำว่าติดเสร็จแล้วลอกออกเลยแบบนี้นะคะ ให้ทิ้งเวลาไว้แป๊บหนึ่งถ้าต้องการจะลอกออกนะ แล้วค่อยดึงออกมันจะสามารถลอกออกมาเป็นทั้งแผ่นได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำ และสำหรับทางโฟกัสเองนะคะสำหรับตัวกระจกที่เป็น 3D UV แบบนี้นะ เขาก็มีการรับประกันให้ 180 วันสำหรับอุ้มเนี่ยที่ราคา 1,190 บาทเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย แต่ว่าการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เลยนี่ อันนี้เนี่ยอุ้มติดนะคะ Iron Ring นะคะ หรือว่าแหวนกันรอยเลนส์กล้องไว้ มันจะมาเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปครอบตัวเลนส์ของเราอีกที ซึ่งจะบอกว่าติดง่ายมากทุกคน ติดออกมามันก็จะเหมือนกับเลนส์กล้องเลย เพราะว่ามันเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ พอดิบพอดีแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยได้ครบหมดเลยนะ และสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าอุ๊ยเดี๋ยวเวลาเปิดแฟลชแล้วมันมีแสงสะท้อนหรือเปล่านะจากตัวกล้อง เมื่อกี้เนี่ยลองทดสอบแล้วนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเคลือบด้วย AR coating ก็จะช่วยเรื่องของการลดแสงสะท้อนส่วนตัวกระจกเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจกความแข็งแรงระดับ 9H นะ รอบๆเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอุ้มลองแกะแบบบังเอิญไปโดนมันนะคะ ให้ดูเห็นไหมมีความแข็งแรงมากๆนะคะ อุ้มเคยไปติดมา แล้วมันชอบหลุดนะ ตัวนี้นี่แข็งแรงเลย นะไม่ต้องห่วงเลย และอีกตัวหนึ่งนะคะที่อุ้มอยากแนะนำสำหรับคนที่ใช้ Galaxy S22 หรือว่า S22 Plus นะคะก็คือตัวนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นนะคะกระจกที่เป็นTemper Glass นะรุ่นที่เป็น Full Frame ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาแบบ Ultra Slim เอาบางแค่ไหนเดี๋ยวอุ้มให้ดูนะคะ ถึงจะบางแบบนี้นะคะ ก็ยังคงความแข็งแรงนะในระดับ 9S นะคะ แล้วก็สามารถจะติดได้เต็มจอเลย จอของ S22 S22 Plus เนี่ยจะเป็นจอตรงเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถจะวางลงไปตรงๆได้เลย แล้วกระจกก็จะดูดเองนะคะ ขอบด้านข้างๆเนี่ยที่เป็นสีดำก็บางดีนะ แล้วก็สามารถจะติดได้เต็มจอค่ะ ป้องกันเนี่ยหน้าจอของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดี สแกนลายนิ้วมือได้ง่ายนะคะ ก็คืออาศัยที่มันบางแบบนี้นั่นแหละ ทีนี้ใครที่กังวลว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรตกใส่จอนะคะ ไปใช้ฟิล์มแล้วอาจจะยังกังวลอยู่ว่ากระจกตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานของหลายๆคนมากๆนะคะ ซึ่งตัวกระจกตัวนี้นะคะจะสามารถปกป้องเนี่ยได้ถึงขอบจอนะทั้งด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวาเลยค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงสำหรับการใช้งานจริงๆ แล้วก็ยังสามารถจะแกะออกได้ง่ายมากๆนะคะ กระจกจากโฟกัสเนี่ยแทบไม่ต้องห่วงปัญหานี้เลยนะ อุ้มแกะมาหมดแล้วนะคะ แกะได้ง่ายจริงๆ เดี๋ยวอุ้มขอสรุปราคาให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับรุ่นที่เป็นตัว Focus 3D UV นะคะ Nano Glass ตัวนี้นะ หลังจากใช้งานมาจะบอกว่าชอบมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะหากระจกนะสำหรับติดหน้าจอตัว Galaxy S22 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะจริงๆนะ ด้วยความที่มันติดแล้วจอใสขึ้นนะคะ ดูแบบสนุกมากยิ่งขึ้นในการเล่นเกมอีกนะ สัมผัสที่ลื่นมากยิ่งขึ้น จอนี่ลื่นมากนะคะ เขียนได้ถนัดมือ แต่ว่าอาจจะลื่นกว่าเดิมนิดนึงนะ ต้องปรับตัวนิดนึง แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือนะคะ ที่แบบแค่แตะก็เข้าแล้วนะ ไม่ต้องมานั่งพิถีพิถันในการจิ้มในการกดเลยนะคะ ขอบๆเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ตัวน้ำยาคำนวณมาได้พอดีเป๊ะ ติดเองได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นอีกด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆ เซตนี้นะคะ ทั้งเซตเลยนะ ราคาอยู่ที่ 1,190 บาทนะคะ มีรับประกันให้ 180 วันค่ะ แล้วก็จะมีทั้งนะคะของรุ่นที่เป็น Galaxy S22 Ultra Galaxy S22 Plus แล้วก็ Galaxy S22 ด้วย ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวกระจกนะที่อุ้มติดอยู่นะคะ ที่ตัว S22 Ultra ของอุ้มนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Iron Ring นะคะอันนี้จะมีเฉพาะของตัว Galaxy S22 Ultra เท่านั้นนะคะ ติดแล้วดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนติดกันนะ อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเลนส์ได้เป็นอย่างดีนะ ราคาจะอยู่ที่ 590 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวกระจก Full Frame อันนี้เลยFull Frame นะคะ 9H นะคะ เป็นแบบ Ultra Slim บางมากๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของการสแกนลายนิ้วมืออีกต่อไปนะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานป้องกันหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Galaxy S22 กับ S22 Plus นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 490 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะที่ www.focusshield.com แล้วก็ที่ Focus Shop นะคะ แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ